วางแผนตัดขาดมันให้ได้ เช่น หนึ่งมึงชอบกินเหล้า บันเทิง มึงต้องวางแผน อีก3 ปีเมื่อกูอายุเท่านี้ หรืออีก5 ปีเมื่อกูอายุเท่านี้ กูกำลังเดินทางไปสู่สังคม ระดับสูงขึ้น กูจะต้องเลิกสิ่งเหล่านี้ ชอบเที่ยวสัมสอนจีบผู้หญิงดะ โลกีวิสัยเซ็กเป็นเรื่องใหญ่ มึงควรตัดขาดเซ็กเมื่อปีนี้ ดังนั้นสิ่งใดที่มึงชอบและมันเป็นสิ่งที่เสื่อมเสีย มึงจงตัดมันทั้งหมด มึงต้องรักษาตัวตนของมึง มึงต้องทุ่มเทไปกับการทำงานของมึง และเรียนรู้สิ่งที่มึงขาด เอาเวลาไปเติมวิชาของมึง ให้ชาญฉลาดขึ้น อะไรที่ชอบต้องตัด คือหมายว่ามันเหมือนธรรมะ มันเหมือนคนฝึกปฏิบัติธรรม ดังนั้นการชนะตนเองเป็นสิ่งยอดเยี่ยมที่สุด ในตัวตนเราต้องไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนเราจึงเปิดว่างและเรียนรู้ทุกอย่าง แต่ถ้าเรามีตัวตนเราจะจำกัดเฉพาะสันดาน